สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักพระ ทุกท่าน โอกาสนี้ จะนำเสนอ พระกริ่ง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงสร้าง เพื่อถวาย รอเก้าและพระบรมวงศานุวงศ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโน สถิตณวัดบวรนิเวศ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รเก้าทรงสถาปนาสมเด็จพระญาณสังวร เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ทรงสร้างพระกิ่งไว้หลายวาระ เพื่อถวายรเก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ในวาระต่างๆ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในวาระสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช และในวาระ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ครบห้ารอบ หกรอบและเจ็ดรอบ เจ้าประคุณสมเด็จทรงปฏิบัติ คุณงามความดี ตลอดชีวิต กระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทรงติดเชื้อในกระแสพระโลหิต และสิ้นพระชนม์ ท่ามกลางความเศร้าโศก สลดของพุทธศาสนิกชน สิริรวมแล้วท่านดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระสังฆราช เป็นเวลา ยี่สิบสี่ พรรษา เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกของไทย ที่มีพระชันษาครบร้อยปี นับเป็นบุญของพุทธศาสนิกชนชาวไทย ที่ได้อยู่ใต้พระบารมีของพระเถระ ผู้ทรงคุณธรรม ผู้อุทิศชีวิตเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนา มาจวบจนปัจจุบัน ต่อไปเชิญชมพระกริ่งครับ องค์นี้ เป็นองค์วาระแรก สร้างเพื่อถวายรอเก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ ในวันสถาปนาพระองค์เป็นสมเด็จพระสังฆราช ชมความสง่างามของพระองค์ท่านครับ ความคมชัด ของพระองค์ท่าน องค์นี้เนื้อทองขาวนะครับ เนื้อทองขาว ชมข้างหลังครับ ด้านหลังจะมี สกห้า หมายความถึง สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ชมครับ ความคมชัดของพิมพ์ทรง ความสง่างาม ดูด้านหลังครับ จะมีสกห้า ความสง่างามมากครับ ต่อไปองค์ที่สองครับ องค์นี้เป็นพระกริ่งใหญ่ครับเนื้อทองคำ สร้างในวาระ วันเฉลิมพระชนมพรรษารเก้า ครบ ห้ารอบ ชมความสง่างามความสวยงามครับความคมชัด ชมด้านหลังครับ มีความสง่างามมากครับ เห็นไหมครับ เม็ดพระศก พระพักตร์ ชัดเจนมากครับ อุดกิ่งใต้ฐานครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้ เนื้อทองคำครับ ดูความคมชัดของพิมพ์ ชมด้านหลังครับ จะมีบัวหลัง หนึ่งคู่ครับ อุดกิ่งใต้ฐาน องค์นี้เนื้อทองคำนะครับ ชมความสง่างามครับ องค์ที่สี่ครับ เนื้อทองคำครับ มีความสง่างามมาก ด้านหลังครับ ด้านหลังจะมี ยอ สอ ความคมชัด ความสง่างามขององค์พระ ชมด้านหลังครับ อุดกริ่งใต้ฐานครับ ตามที่อดีตแปดสมเด็จพระสังฆราช แห่งราชวงศ์จักรี ที่ทรงสร้างพระกริ่งชั้นสูง เพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ในวาระต่างๆ ได้ทรงประทานให้กระหม่อมนำพระกริ่งที่พระองค์ทรงสร้าง มาเผยแผ่ต่อสาสาธารณชน ณ บัดนี้กระหม่อมได้ทำตามพระประสงค์ของทุกพระองค์แล้ว ผิดพลาดพลั้งประการใดได้โปรดประทานอภัยให้กับกระหม่อมด้วยเถิด ขอรับพระเจ้าค่ะ